คู่กรณีอัดคลิปขอโทษหนิงปณิตาลั่นคิดผิดที่เชื่อผู้ชาย คู่กรณีหนิงปณิตาอัดคลิปขอโทษหลังวันนี้ 4 ตุลาคมหลังทั้งคู่ได้เจอกันที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางโดยหนิงปณิตาเป็นโจทยื่นฟ้องมือที่ 3 ทำหย่าสามีจินจรินธรรมวัฒนะในคดีละเมิดเรียกค่าเสียหายบุคคลที่ 3 ล่าสุดคู่กรณีของหนิงปณิตาเผยในคลิปว่าหลังจากที่ได้เจอพี่หนิงแล้วได้เคลียร์ปัญหาเอ็มก็อยากจะขอโทษในสิ่งที่ผิดพลาดไปสิ่งที่คิดผิดเชื่อผู้ชายทั้งๆที่มีคนเตือนครอบครัวก็เตือนแต่ก็ยังเชื่อในสิ่งที่เขาสร้างฝันขึ้นมาให้ไม่ว่าจะเป็นว่าร้ายพี่หนิงหรือบอกว่าครอบครัวเขาไม่ชอบพี่หนิงหรือพาไปหาญาติหาผู้ใหญ่ที่ทำให้เราเชื่อในสิ่งที่เขาพูดแล้วเขาก็บอกเขาจะช่วยในคดีนี้สุดท้ายแล้วก็พูดว่าก็ไปสู้กันเองแล้วกันคนที่ช่วยเอ็มณตอนนี้ก็คือพี่หนิงที่เข้าใจและให้อภัยในสิ่งที่เกิดขึ้นก็อยากให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์กับคนที่เชื่อใจใครบางคนมากเกินไปทำให้กลับมาทำร้ายตัวเองและสิ่งหนึ่งที่เอ็มเคยได้ยินพี่หนิงพูดว่า เป็นพ่อที่ดีให้ได้สักครั้งจากการกระทำของเขาในครั้งนี้เอ็มคิดว่าเขาไม่น่าจะดูแลใครได้ในชีวิตของเขาเลย